เริ่มวันด้วยเวลา บ่ายโมง50จะบ้า คือวันนี้ ปากซีดเลยขนาดนั้นนะเติมก่อนเติมก่อน คือวันนี้นะคะ ก็เรามาเริ่มวันด้วยเวลานี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเช้าไปทำงานมาแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก จะดูหนังแล้วก็ กินมันหวาน มันหวานอันนี้เพิ่งได้ตอนเช้ามา แล้วก็ ยำผลไม้ นี่หน้าตา อันนี้ก็ของโปรดเราเหมือนเดิม แล้วก็ ยำผลไม้ อันนี้แอบกินไปนิดนึงแล้วอะ แล้วก็กินไม่หมดเลย แช่ตู้เย็นไว้นะคะ
라면 하나 끓일까?
그러니까요. 내가 너 같은 인생 살아.
ยำผลไม้เหรอ ก็จะมีเป็น ฝรั่ง มะเขือเทศ ส้ม สับปะรด แอปเปิ้ล แล้วก็นี่ของอร่อยเลย ปลากรอบ เราชอบมากๆทุกคน มันจะมีน้ำยำมาให้ แล้วก็มีถั่วลิสงมาให้นะ น่าจะถั่วลิสงนะ มีแครอทด้วย น่ากินมาก มีมะม่วงนะ มีแก้วมังกรด้วย สับปะรดทุกคนอ้าม อร่อยมาก สตอ
새 눈밭 같은 첫 장이 펼쳐지고.
ทุกคนไอติมอันนี้ไอติมในตำนานเลยนะ อร่อยมากๆนะคะ ทุกคนเนี่ยขายแถวหมู่บ้านเราอะ คือแบบมันอร่อยจริงๆนะ ให้รางวัลตัวเองนิดนึง หน้าร้อน ร้อนมากๆจริงๆทุกคน ได้เวลาซักผ้านะทุกคนนะ เต็มเลยอ่ะ ไม่อยากให้ดูสภาพเลย
เริ่มต้นด้วย Day 2 เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะไปซื้อของที่เซเว่นกันนะคะทุกคน ใช่แล้วก็วันนี้นะคะ มีเล็บมาอวดด้วยก็คือของเก่าแล้วแหละ แต่เอามาติดใหม่ เพราะว่ามันยังใช้ได้นะทุกคนนะ เหมือนกับว่าช่วงนี้นะคะ ลุงของเรานะคะ ไม่ค่อยสบายนะทุกคน เลยเราก็เชื่อเรื่องไสยศาสตร์กันด้วย ก็จะเตรียมของนะคะ ที่จะไปถวายวัดในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่ยุ่งมากเช่นเคยค่ะ แต่ว่าก็จะมีของมีภารกิจให้ทำทุกวันก็คือซื้อของมีทั้งหมด 8 อย่างนะทุกคน เจอไอเทมดีอีกแล้วทุกคน ปกติเนี่ยเราก็ใช้ของการนิเย่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะออกสีใหม่เป็นสีชมพูพาสเทลเนี่ย ส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วนะคะ สีเก่าของเขามีไม่กี่สีนะคะ แต่ว่าใช้ดีมากๆเลย ส่วนตัวก็ใช้ค่ะ ปกติไอศกรีมวันนี้เรากินแต่รสวานิลานะ มีรสมาใหม่เลยอยากมาลอง
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา ถามว่ายังไง กินเสร็จแล้วก็นอน นอนแป๊บเดียวอ่ะทุกคน คือนอนไม่ค่อยจะหลับนะทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับ ไอเทมก่อนสงกรานต์ค่ะ โอ้ยน่ารักมากทุกคนสวยมากเลย เราเอาไปใส่นะคะ อันนี้เป็นไอเทมสำหรับสาวๆนะคะ ให้ดูแค่นี้แล้วกัน <laughs> น่าจะรู้ๆกันนะ มาแล้วทุกคน อันนี้เราสั่งจากร้าน Little Monday นะคะ คือสวยมาก เหมาะสำหรับคนติดแกรมอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าไว้สะพายข้างนะทุกคนนะ ใส่ของได้เยอะมาก ใบใหญ่มากด้วยนะ มีหลายสีมากๆเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้งเนี่ยก็มีหลายขนาดนะคะ ส่วนอันนี้เราสั่งมาเป็นแนวตั้งนะคะ ความแบบ glitter เนาะ ดูดิ สวยมากเลยนะ เอาดีๆ
สำหรับวันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เราขอตัวไปตัดคลิปก่อนนะคะ หน้าเหวออะไรขนาดนั้นนะ